สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่อง YouTube สวัสดีวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆ นี้ต้นส้มสายน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆ กำลังโตนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็ต้น ส้มจี๊ดนะคะเพื่อนๆ ลูกกำลังโตนะคะเพื่อนๆ ปีนี้รู้สึกว่าจะออกลูก บ่อยนะคะ ก็ต้นนี้ก็หลายปีแล้วนะคะเพื่อนๆ กำลังออกดอกนะคะ ก็ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามาดูช่อง YouTube ขอบคุณสวัสดี